โมมาเลย ลูก ลิงมาลิงซูเปอร์ลิงมา
คูดาวคูดาว วุฒ บิงออกไกลอ่ะ
อ๋อต้องบิงออก เอาดี
โอ้ชาร์จด้วย
ฆ่าไซเบอร์ก่อน เอออย่างนี้ดิอย่างนี้ดิ
โอ้โหสวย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 
เฮ้ยรอเว้ยรอเว้ย เฮ้ยมันแสลงเขาอ่ะเมื่อกี้น่ะ ลืมสโมกให้ลืมสโมกให้โทษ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  บอกแล้วลิเกีย โอ้ นี่สวยงามเดี๋ยวขอพีชุดนี้ก่อน
ฮะ
เอาเปิดเลยเปิดเลย
ฮะต้องเปิดอันตีหลับ โอเคถ่ายได้สวย
เออสวยสวยงามลูกสวยงาม
ครับ